ใครที่เข้ามาเจอคลิปคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปแรนดอมในหัวข้อนะคะ เขาคนนั้นนะคะ คนที่เงียบหายไปนะคะ อาจจะเป็นคนคุยเก่าแฟนเก่านะคะ หรือว่าคนที่คุณอยากจะพูดอยากจะคุยด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ได้ติดต่อกัน จะมาดูกันว่าเขาคนนั้นนะคะ จะออกมาบอกว่าอะไรบ้างนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะ ที่ไปแล้ว เธอใจร้ายจัง โอ้ เขาคิดว่าคุณนะคะ ใจร้ายนะคะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้อาจจะไปทำร้ายจิตใจอะไรเขาบางอย่างนะ ขอจับมือกันตลอดไปได้ไหม อ่า เขามีคำถามนะว่า เนี่ยไม่ได้อยากเงียบหายเลยอะนะคะ อยากจะขอจับมือกับคุณตลอดไปเลยได้ไหม อยากเป็นคนของเธอ เออ เขามีความคิดถึงคุณอย่างรุนแรงเลยนะคะว่า เนี่ย ฉันอยากจะแบบกลับมาอยู่กับคุณตลอดไปเลยนะ เป็นห่วงเธอรู้ไหม อ่ะ เขาเงียบไป เขายังเป็นห่วงคุณอยู่นะคะ เจ็บหลายฮูบอ เจ็บมากไหม เจ็บมากรู้ไหม เออ ที่เงียบกันไปนะคะ เขาอะก็เจ็บนะคะ ไม่ใช่ไม่เจ็บนะ แล้วก็เป็นห่วงคุณด้วย เธอรอกันได้ไหม อ่ะ เขาอาจจะรอเวลาที่เขาพร้อมนะคะ เขาถึงจะติดต่อกันมานะ เขาเลยบอกว่าให้คุณรอเขาหน่อยนะ รับบทเป็นคนไม่มีสถานะ อ่ะ อย่างที่โบบอกนะว่าเธอใจร้ายจังนะคะ เลยบอกว่าคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่เงียบใส่เขาก็ได้นะ หรือเป็นคนที่ทำร้ายจิตใจเขาก็ได้นะคะ คนที่เข้ามาดูคลิปคลิปนี้เนี่ย ถ้าไม่ตรงก็อาจจะไม่ใช่พลังงานของคุณนะคะ อาจดูเป็นเพื่อความบันเทิง ถ้าเธอเหนื่อยฉันจะคอยพัด ถ้าเธออยากพักฉันจะคอยดูแล เออ อ่ะ ตอนนี้มีความคิดถึงคุณอย่างเต็มเปี่ยมเลยนะคะ อ่ะ เธอมั่นใจหน่อย เออ อยากให้คุณมั่นใจนะว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณรู้สึก ถ้าคุณคิดถึงเขาอะ อยากให้เธอคุณนะคะ มั่นใจว่าเนี่ยมันเป็นความรู้สึกจริง อ่ะใบสุดท้ายนะ หันมามองกันได้ไหม เนี่ยโบยังมองว่ากลุ่มกลุ่มนี้นะคะ อาจจะเป็นกลุ่มที่ไปทำร้ายจิตใจหนุ่มๆ หรือว่าสาว